Happy birthday to you
อายุยืนยาวแข็งแรงแข็งแรง Happy birthday SR
ไม่ทันเลย เมื่อกี้เมย์เขาสั่งให้นะ
ตอนนี้นะคะพี่เขากำลังทำเค้กอยู่
ดูว่าหน้าตาเป็น
ค่ะจุดเลย เลือกเป็นเสือนะคะ รูปเสือให้น้อง HBD น้อง SR
น้ำลำไย
จุดเทียนแล้วนะคะ
ใช่พี่มีกำลังดูสูตรอยู่ คูก้า อันนี้คูก้า
จะให้น้องนาเดียเป็นคนถือนะคะ
อืม
ความนี้เอาใหม่เลยนะ
ห้องหนึ่งก่อนพี่
พร้อมไหมไป
ห้ามปิดช่องลม
ห้ามปิดช่องลม
โรงเรียนผมก็อยาก
อ๋อ
ไปข้างๆเลยนะ เดี๋ยวพี่จะไปตรง
เฮ้ย อะไรอ่ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
โอเค
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy
Happy birthday to you
SR โอเคสุขสันต์วันเกิด
อธิษฐานก่อน
ฐานก่อน
ไม่ต้องอธิษฐานแล้วมั้งเพราะได้กองแล้ว
อะไรเนี่ย รูปอะไรเนี่ยเมย์รูปหมี
รูปเสือ
รูปเสือ อ๋อ
เสือ SR
SR โอ้โหโอ้โอ้
เอามือปัดออกก็ได้นะ
เทียนสี่เล่มนี่หมายถึงอะไรเมย์อยู่ป .4 โอ้โห
ไม่มันอยู่ตรงหูพอดี
ตรงหูพอดีเลย นี่นะครับโคกเค้กเค้กน้องเขาน่าจะชอบนะเนี่ย ชอบไหม Happy Birthday น้อง SR นะ
ใช่
SR นี่
พอดีพี่มุกบอกว่าพี่มุกติดธุระนิดนึงอยากให้
ติดธุระ
Happy Birthday ไปก่อนเลย
ทำไมไม่เอารูปก่อน
รูปก
ไม่มี
ไม่มี
มีแต่รูปเจ้าหญิงหรือจะเอารูปเจ้าหญิง
เออ
SR ชอบรูปเจ้าหญิง
เหรอ
SR เพิ่งไปเล่นโซนเจ้าหญิงมา
เมื่อกี้เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้
อ้าวมีเจ้าหญิงเยอะเลยไม่รู้นะเนี่ย
เพิ่ง
แล้ว SR ก็ชอบดอกไม้ถักหูด้วย
อ่ะอวยพรให้ SR หน่อย
ขอให้ SR เรียนเก่งๆนะคะ สอบได้ที่หนึ่ง ขอให้ อายุยืนยาวแข็งแรงแข็งแรง
อะไรนะซาทูยังไง
นี่เอาไหม
อ่ะนาเดีย
เดี๋ยวขึ้นก่อน
เออ
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ขอให้ร่ำๆรวยๆแข็งแรงแข็งแรงนะจ๊ะ อย่าด่าฉันเป็นหลาย
พี่ก็อวยพรไปแล้วแหละขอให้แข็งแรงแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงนะ
เออ ขอให้ SR ร่าเริงแบบนี้ตลอดไป
ร่าเริงแบบนี้ตลอดไป
เป็นเด็กดีของพ่อแม่ปู่ย่านะครับ
ยก
ถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่พูดอะไรก็ต้องฟังก่อน
อืม
โอเคไหม
โอเคนะ ครบรอบวันเกิดเนี่ย
11ปีครับ
กี่ปีนะ
11
11 ปี ปีนี้อยากจะทำอะไรเป็นพิเศษไหมอยากประสบอยากทำอะไรแบบว่าพิเศษพิเศษอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรมีอะไร
อยากตีกลอง
อยากตีกลอง
อยากกลับบ้านไปตีกลองแหละ
อยากกลับบ้านไปตีกลองแล้วโอ้
พวกหนูยังไม่อยากกลับค่ะ
อ้าว
ยังไม่อยากกลับเหมือนกันค่ะ
พอยังไม่อยากกลับยังซื้อของไม่เสร็จ
มีผลโหวตเยอะกว่า
อืม
Happy birthday SR
ไม่ทันเลย
ไม่กล้าตัด
เป็นหน้าตาไหนอ่ะ
ไม่กล้าตัดอ่ะ
ทำไมไม่กล้าตัด
โอ้
ตักให้พี่เหน่งก่อนนะ ตักให้ผู้ใหญ่ก่อน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โหสำหรับน้องพลอย
โอ้โหเยอะเยอะจัง
เยอะมากน้องพลอยบอกเอ้ยเยอะจังค่ะ จะไหวไหมเนี่ย
อยากกินส้มตำ
ส้มตำร้านนี้มันเป็นส้มตำแบบไม่
ส้มตำเดี๋ยวไปกินข้างล่าง
แบบกลางๆมันไม่ใช่ส้มตำแบบ
ถ้ากินไม่หมดห้ามกลับ
โอเคหมดห้ามกลับ อ่ะน้องมุกมาแล้ว
อ่ะตักเค้กให้พี่มุก
ขอซ่อน ขอซ้อนเอานะ
นาเดียไป
เอาเกา งานที่เข้ามาหนังเรือ
SR เป็นไงบ้างกองที่ซื้อมา มันเมื่อกี้เล่นเนี่ยมันโอเคไหม
มันก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่ครับ
ทำไมอะครับ
เพิ่งซื้อมามันก็ยังไม่คุ้นมือเพราะว่ามันเป็นกองใหม่ของเราไงครับ
อืม
เราของเราไม่ได้ตีบ่อยเราเพิ่งตีแล้วก็ยังไม่ถนัดมือ
หมายถึงว่าตำแหน่งของกอง
ตำแหน่งของกองบางครั้งผมไม่ได้ตีนานมันก็วางเท้าไม่ถูก อย่างนั้นมันก็ต้องตีบ่อยๆมันค่อยวางเท้าถูกครับ
อืม ก็คือต้องใช้เวลาในการคุ้นมือกับกองใหม่ด้วย
ครับ ตอนที่ผมไปฝึกที่โรงเรียนก็ใช้ประมาณ1 เดือน
หนึ่งเดือน
ใช่เพื่อจะตีเป็นจังหวะหมอลำอะไร
โอ้โห แสดงว่าเมื่อกี้เนี่ยเราอยู่ในร้านหนึ่งเดือนไม่ได้ เขาเราก็ต้องออกมาก่อน แล้ว คิดว่า
นาเดีย
อีกกี่เดือนเนี่ย อีกกี่วันถึงจะได้เล่นได้สักเพลงหนึ่ง
น่าจะ1 เดือนรู้แหละ
โอ
เพราะเราต้องซ้อมก่อนเพราะฝึกบ่อยๆ
้ อืม แล้วเราไปเล่น กอง ไอ้ที่โรงเรียนอีกไหมเนี่ยจะไปเล่นอีกไหม
ถ้าเปิดเทอมก็น่าจะไปเล่นครับ
อ๋อแล้วเราก็มีกองที่บ้านด้วย
ครับถ้ากลับมาก็ฝึก
อ่าฮะ
แต่ว่าถ้ากลับมาจากโรงเรียนก็ไม่ได้ฝึกเพราะว่าเอามาไว้บ้านปู่เพราะว่าบ้านผมมันไม่มีที่ไว้
อ๋อโอเค
มันมีแต่รถเต็มบ้านเลย
มันต้องเป็นหนัง demo
ถ้าไม่ปรับเสียงจะไม่ดี
ถ้าไม่ปรับเสียงจะไม่ดีอ๋อ กลับไปจะปรับเป็นไหม
ไม่รู้
ไม่รู้เดี๋ยวลองดูใน YouTube เนาะ
ใช่
ศึกษาดู
ส่วนตัวนี้ ก็ปรับตั้งได้ครับมี ระยะยืดหดให้นะ ประมาณนี้แต่ว่า เบสซ้ำจะต้องยัดก่อน ต่อไป ยัดพนมก่อน
เรียบร้อยนะครับผมนี่
ลองตีเล่นดูก็ได้
อ่ะ SR ลองซ้อมๆดูดิ
ดับกระเดื่องมาให้น้องหน่อย
โชว์หน่อย
ลองฟัง
อันนี้น่าเสียงดีกว่า
ตัวใหญ่
อ่ะลองดูดิ
ไม่ต้องใส่ไปใส่
โอเค
มาเรียน
โอเคไหม
โอ้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วซา
ตีไม่ได้ไม่ต้องซื้อละซื้อกลับนะ
ตีได้อยู่
ตีได้อยู่เหรอ
มันยังไม่คุ้นครับ
อ๋อมันยังไม่คุ้น
ใช่เพราะว่าซื้อผมไม่เล่นอยู่โรงเรียนแรกๆตีไม่เป็นนี่แหละ
อืม
ฝึกไปไปผมก็ตีเป็น
ไม่คุ้นนี่คือยังไงคือมันต้องเหมือนกับว่าไปจำ
ไม่
จังหวะการตีเหรอ
ใช่มันต้องเป็นแบบอยู่ตัวเองนานๆแบบฝึกแล้ว ฝึกนานๆค่อยคุ้นอ่ะ
ต้องเล่นทุกวันครับผม
อืม
ใช่ครับ
เล่นทุกวัน
มันถึงจะรู้ตำแหน่งได้
อืมเพราะว่าน้องไม่ได้มีกองอยู่ที่บ้านไงคือส่วนมากคือไปเล่นที่โรงเรียน
อืม
ที่โรงเรียนนี่ที่โรงเรียนเรียนเล่นประมาณอาทิตย์ละกี่ครั้ง
อาทิตย์ก็ จันทร์ถึงศุกร์ครับ จะไปซ้อม
อืม
ตอนเที่ยงตอนเช้า ตอนเช้าก็ลงดุริยางค์ครับ
อืม
แบบไปตีหน้าแถวอะดุริยางค์
ตีกลองแบบ DIY กับตีกลองชุดอันไหนตีเพราะกว่ากันพี่หนึ่ง
อันนี้
อันนี้ดังดีแบบเหมื
<laughs> อ๋อดังดีกว่าเหรอ
อนเล่นวงจริงเลยเมื่อกี้ฟังน้อง
อืม เมย์ก็เพิ่งเห็นไอ้ตัวเนี้ย ที่ว่าเคย DIY กันใช่ไหม
ใช่
อะไรนะ
อ่า
เหยียบ
ทำหลายรอบมากเลยซื้อของจริงไปเลย <laughs> ทนกว่าเนาะ
ก็ ทำให้น้องเขาดูว่าน้องเขาจริงจังหรือเปล่า หรือว่าแค่เล่น
อืม
พี่ซื้อเป็นซื้อเท่าไหร่นะพี่ถ้าซื้อไปทำ
ไม่ไปใช้พวกท่อ
อัน นี้
PVC อะไรแบบพวกไม้หนังยางอย่างเงี้ย
ๆพ่อ PVC ทำเล่นเอง เล่นได้ประมาณสามเพลงก็พังแล้วครับ
แล้วมันก็โดนพายุปลิวไปแล้ว
อยู่ไปแล้ว แต่น้องเขาตีโชว์เพลงแม่ฮ้างมหาเสน่ห์ได้ <laughs> ก็เลยมาถอย
อัน นี้ตีได้ไหมแม่ห้างอ่ะจังหวะนิดนิดหน่อย
เมื่อกี้ไอ้มันต้องคุ้นกลอง โอเค เดี๋ยวเราจะขนกลองขึ้นรถนะครับผมไม่แน่ใจแล้วขยับเข้าไปหน่อย
ได้ครับ
อ่ะได้ไหม
เดี๋ยวพี่เอกลองมาเดี๋ยวมาใส่ก่อนได้ครับเดี๋ยว ไอ้เบสน้ำอ่ะ
SR ไปเลื่อนโต๊ะขึ้นมาอีกได้ไหม
ปึ๊บ ไอ้มุกดันตัวนี้ขึ้นปุ๊บแล้วก็ไปข้างหน้า
เดี๋ยวจะเหยียบเบาะข้างหน้าพี่มุกขึ้นไปอีก
อ๋อสุดแล้วเมย์สุดแล้ว สุดแล้ว
ได้ไหม น่าจะได้นะ
อ๋อได้อยู่ถ้าอย่างนี้ได้คือได้แล้วจบ ตรงนี้เดี๋ยว
อันนี้ไว้ข้างหน้า
ไว้ข้างหน้าได้ไหม อันนี้ ไว้ข้างหน้าได้ไหม
อันนี้เอาไว้ข้างหน้า
เมย์ โอเค
เอาไว้ข้างหน้า SR เนี่ย
เอซาให้อุ้มนะ
อุ้มไว้ข้างหน้านะ
เอซาไปนั่งไปลองดู
ลองไปนั่งสิฝั่งนี้ดิ
เอซาฝั่งนี้ อยากได้ก็ต้อง รับผิดชอบของด้วยนะ
อ่ะขึ้นไปนั่ง
เอาขึ้นไปนั่งดิ
อุ้มเลย
อุ้มได้ไหม อุ้มได้ไหม อุ้มไป2 ชั่วโมง โอเค
โอเค
อ่ะ
ซ้อมที่บ้านต่อ
อืม
ซ้อมไม่ได้นะไม่ได้นี่พี่เอามาคืนร้านนะ
มีของ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะคะ หลังจากที่เด็กๆเป่าเค้กกันแล้วนะคะ เด็กๆก็บอกหิวมาก ก็เลยบอกว่าพี่เน่งบอกว่าให้มาบุฟเฟ่ดีกว่า เพราะว่ามีคนกินจุอยู่ในที่นี้นะคะ ถ้าเราไปร้านอาหารเนี่ยเราจะเสียเยอะกว่าบุฟเฟ่นะ
มันเป็นสายพานด้วยแหละ รู้สึกว่าสายพานมันจะได้ feeling กว่า
เด็กๆจะได้กินหลากหลายกินบุฟเฟ่ค่ะ
ใช่ใช่ ดูเท้าเซลเลยอ่ะ
ใครห้ามแตะของข้าเหรอ อะไรนะ
ใครห้ามแตะของข้า
ดำกับน้ำต้มยำนะ น้ำดำกับน้ำต้มยำโอ้
นี่ของกินเอง นี่ก็คือของผมเอง
ยังไม่เดือดเลย
อะไรนะยะสา
ที่ไหนดูเส้น ผมก็จะชอบทำแบบนี้แหละเวลามากิน มันก็จะอร่อยเหมือนแบบคนจีนอ่ะใช้ตะเกียบกิน
อืม
ตอนนี้ยังร้อน
ร้อนอยู่ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY ในตอนที่ ต้ม กัน เกือบจะเสร็จละ <laughs> นี่ฮะ โอ้เต็มหม้อเลยอ่ะ เต็มหม้อเลย สุดยอดมากเลยอ่ะ ดูน้อง SR นะครับทาน โอ้โห กินแบบ อร่อยอร่อยนะครับตอนนี้ เป็นไง SR อร่อยไหม รสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยเอามาไหน
รสชาติก็อร่อย
อร่อยดีเนาะ
ครับ
วันนี้วันเกิด ได้มาซื้อทั้งกอง ที่ตัวเองอยากจะได้ แล้วก็พี่เมย์ก็พามาทานอาหารกับเพื่อนๆ
ครับ
แล้วก็ มีเค้กวันเกิดเป่าด้วย ครบเลยนะเนี่ย
ปกติ จะมีเค้กมาเซอร์ไพรส์ผมจะร้องไห้แต่อันนี้ผมไม่ร้องไห้
ทำไมไม่ร้องไห้
เพราะผมได้กลอง
อ๋อได้กองแล้วร้องไห้ไปแล้ว กองนี้น่าจะถือว่าที่สุดแล้วเนาะ ที่สุดแล้ว
จะกลับไปทำยังไงกับกอง
ผมก็จะกลับไป ประกอบกลองแล้วก็ซ้อมอยู่คนเดียวผมจะ
หรอ
ใช่จะใส่หูฟังแล้วก็ผมจะฟังเพลงว่าผมก็จะซ้อม
ซ้อมแบบจำศีลเลยไหม
<laughs> ใช่ จะซ้อมในห้องคนเดียวเลย เพราะว่าผมตั้งใจที่สุด
มอมเนี่ยนะครับ กินแบบอร่อยอร่อยมากตอนนี้แซ่บมาก โอ้โหดูน้องเขานะครับ นี่ พลอยทานอะไรครับ
สาหร่ายค่ะ
อะไรนะ
สาหร่าย
อ๋อสาหร่ายเป็นไงบ้างอะไรอร่อยบ้างตรงเนี้ย
อันนี้ แล้วก็สาหร่าย
สาหร่าย
แล้วก็หมู ส่วนอย่างอื่นยังไม่ได้กินเลยค่ะ
หมู โอ้
แล้วก็
ถ้ารอขึ้นนะคะ ไม่มาถึงเราง่ายค่ะเพราะว่าเรานั่งสุดท้ายเลยกว่ามันจะมาถึงเราเขาก็เอาหมดแล้ว
กว่าจะมาถึงเราเขาก็เอาไปแล้ว แล้วอร่อยอะไรอร่อยบ้างมุก
สาหร่ายค่ะ
สาหร่าย
พี่หมูกินสาหร่ายไปกี่จานแล้วก็
หนูกินสาหร่ายแบบ
ฮะ
ไม่รู้
4-5 จาน
4-5 จานแล้ว นี่
เอาไหมนี่ตัก
ตอนนี้กินแต่ผักกับสาหร่าย
อ๋อนี่มันเป็นหอคอยไปแล้วนะเนี่ย
<laughs>
<laughs>
แต่ยังไม่เท่าของลุงเด่น ของลุงเด่นกองเป็นภูเขา
พลอยมากินบ่อยไหมเคยมากินเลือกกี่ครั้งแล้วเคยมากินกี่ครั้งแล้ว
น่าจะครั้งที่สองเพราะตอนนั้นไปกับเขาลุงพลนะคะที่เขาแต่อันนั้นเป็นชูชิ
อ๋อครั้งที่สอง อ่ะนาเดียเป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
อร่อยมากมากินอีกไหม
กินอีก
กินอีก <laughs> นี่นะครับลายอาหาร เยอะแยะเลย
เปิดเทอม16พร้อม SR
อ๋อเปิดพร้อมเมซา
โรงเรียนเดียวกับ
ใช่
SR เลยปะ
ใช่
อยู่ชั้นเดียวกันไหม
ไม่หนูเป็นพี่ปีหนึ่ง
ฉัน อ๋อเป็นพี่ปีหนึ่ง
ว้ายเป็นรุ่นพี่
แต่ SR ไม่เคารพเลย
<laughs> โอเคเดี๋ยวให้น้องๆเขาทานก่อน
เต้าหู้เอาไหม
โอ้ ชั้นสูงมากเลยตอนเนี้ยมันจะท่วมหัวแล้วนะ SR ดูท่าทางจะหิวนะเนี่ยกินเยอะมากเลย
ผมจะบอกอะไร ถ้า ผมมาทำงานที่นี่ไม่ได้หรอก
เหรอ
ใช่ เพราะว่า
แล้วทำไมอ่ะ
ผมหิวแทนลูกค้า
อยู่แทนลูกค้า
ใช่
กินตลอดเลยเนี่ย
ผมต้องไปทำงานพวกแบบพวก ร้านขายเสื้อผ้าอะไร
อ๋อ จะได้กินไม่ได้
ครับ
แต่ถ้าใส่แล้วพุงปิ้นทำไงอะ
ไม่รู้ กินเลย
กิน
กูกินเลย
อิ่มแล้วเฮ้ย
บอดี้
กินเฮ้ย
บอดี้
มอบภาระและของขวัญให้
บอดี้
เพราะของขวัญ
บอดี้
อืม จัดการให้เรียบร้อยเลยเหรอนาเดีย
จะไม่เรียบร้อยอย่าง
อิ่มละ
คือเอาหมูมาทิ้งไว้ให้ผม
เอาหมูมาทิ้งไว้ให้
เอาเลยเขาเอามาเช็ดให้
โอ้โหนี่กินกุ้งเหรอเนี่ยเมเมดู ดูดู
ไม่ไปเพื่อน
อือหือ
พี่ก็ไม่มา
กินแต่กุ้งอย่างเดียวเลยเนี่ย เยอะมาก อือหือ ฟินมาก หมดโอ้โหนี่
สงสัยตัวเองไปสั่งหลายครั้งเขาก็เลยเอามาให้หลายจาน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง MAYDAY STORY นะคะ มาพบกับน้องมุกแล้วก็น้องพลอยนะคะ อันนี้คือแบบกินไปเยอะมากแล้วนะคะ
กินจนพวกจะแตกแล้ว
ยังไม่หมดเลย แล้วเมื่อกี้หนูกับน้องพลอยก็ไปเอา
ไอศครีม
ไอศครีม ช็อกโกแลตกับวานิลาค่ะ ของน้องพลอยเป็นรสอะไรคะ หลอดบังหน้า ขอกินน้ำก่อน คือเราก็เลยจะช่วยกันกิน ไม่ได้ช่วยเลยค่ะ แถมเอาใส่หม้อของหนูด้วย มากินด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นงานวันเกิดของน้อง SR พอดีวันนี้ก็ได้พามาสานฝันคืออยากได้กองก็พามาซื้อกองแบบ ทั้ง ตังที่น้องเก็บได้ตั้งแต่มาอยู่กับหนูมาทำงานที่น้องก็มาอยู่ด้วย น้องก็เก็บตังค์ได้ส่วนหนึ่งแต่ว่ามันก็เกินงบอยู่นะคะ พี่หนิงกับพี่เมย์ก็ ใจดีอีกด้วยก็เลยแบบช่วยน้องด้วยเพื่อแบบ เห็นเนาะในความที่ตั้งใจเนาะตั้งใจแล้วก็ อยากได้ มันก็แบบ โอเค มันก็ ดีใจแน่เนาะ <laughs> หนูก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน ก็มาได้มาซื้อกองแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เลยเป็นงานวันเกิดเอราพอดีก็ได้มา บริจาคของกับขนมที่บ้าน เด็กกำพร้าที่อุดรธานีด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยพี่เมย์พี่เหน่งก็เลยพาน้องๆนะคะ แล้วก็หนู มาฉลองวันเกิด SR แล้วก็ย้อนหลังให้นาเดีย แล้วก็งานวันเกิดของพี่เมย์ที่ผ่านมาด้วยนะคะ แล้วก็ จากนี้ไปก็จะขอ ให้แล้วก็จะมาให้พร SR นะคะ ก็ขอให้ก็ให้ <laughs> ก็ขอให้นะคะ น้อง SR สุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า แล้วก็เป็นเด็กดีของทุกๆคนนะคะ มีแต่คนรักใคร่ก็ขอให้ตั้งใจเรียนก็สมหวัง ทุกประการนะ คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาค่ะ อย่าเจ็บ อย่าไข้นะคะ แล้วก็ ต่อไปก็เป็นเด็กดีเชื่อฟัง พ่อแม่ เชื่อฟังคนรอบข้าง ไปไหนก็ ให้มีแต่คนรักนะคะ แล้วก็ทุกๆปีน่ะ ถ้าอยู่บ้านนะคะ ปกติหนูทำงานอยู่ที่บ้านเนาะ ที่วานอน ก็จะแบบว่า ทุกๆปีของงานวันเกิด SR นะคะ หนูก็จะซื้อเค้กไปให้ตลอดนะคะ หลังเลิกงาน ตอนเย็นก็จะมีจัดงานวันเกิดปีไหน ละเหมือนปีเมื่อกี้นะคะ SR ทางบ้านเอนาไม่ได้จัดงานวันเกิดหนูก็แอบสั่งเค้กไปให้ที่บ้านด้วย เพื่อนก็กินกับเพื่อนๆที่บ้านนะคะ ปกติจะมาจัดที่บ้านคุณปู่คุณย่า แต่ปีนี้ก็ยังไม่มีของขวัญให้น้องเลยนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไร เค้กน้องก็ได้แล้ว ปีนี้ก็ได้เยอะแล้วหรอมั้ง คงไม่ต้องเอาอะไร เอาพรก็พอ น้องพลอยอยากมีอะไรฝากพรให้เอตาไหม
หนูให้แล้ว
เนาะ ให้แล้วเหรอ
ให้พรเหมือนกัน
ให้พรคือครีมพรทาหน้านี่เหรอ
เมย์เหมือนเมื่อกี้เนี่ย นาเดียเขาจะมีแผนอะไรนะ
เหมือนเขาชวน SR เหมือนเขาชวน
เหมือนเขา
SR ไปร้านร้านหนึ่งมันเป็นร้าน gift shop แต่เหมือนชวนหลายครั้งจนแบบ
เอสอาก็ไม่ไปสักที
เออ ใช่ SR เขาอิ่มมาก
เอสอาบอกอิ่มมาก
ก็เลยบอก SR ว่า SR เพื่อนอ่ะมาชวนแบบเนี้ยแสดงว่าเพื่อนอ่ะจะไปซื้อของขวัญให้นะรู้ตัวหรือเปล่า
เขาก็ถึงตึ้งขึ้นมา
หนูก็เลยเมย์ก็เลยบอกว่าโอ๊ยไม่รู้เรื่องเลยสงสัยไม่ได้ของขวัญแล้ว ตอนนี้ก็เลยไป
เขามาชวนอีกรอบก็เลยตามไปเลย
ไปเลยเขาไปชวนอีกแล้ว ชิมไหม
อิ่มจนท้องตอบ
คิดว่านาเดียน่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เอสอานั้นเนี่ย
ใช่ค่ะเห็นเดินแล้วก็หนูนั่งกินก็เอ็ดอาก็เคาะอย่างนี้ค่ะแล้วก็เดินไป
เห็นแล้ว เหรอ